สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้า ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ cmru Inbox เจ้า ในสัปดาห์นี้รายการ cmru Inbox ของเฮามีเรื่องราวเกี่ยวกับรางวัลอันทรงเกียรติ เพชรราชภัฏเพชรล้านนาเจ้า ซึ่งในปีนี้ก็เวียนบรรจบมาครบรอบ 12 ปีแล้ว และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ก็ได้จัดพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ มอบรางวัลให้กับนักปราชญ์แล้วก็ศิลปินแห่งถิ่นล้านนา ตึงหมดตึงเสี้ยง 12 คนเจ้า สถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงใหม่ ได้จัดทำโครงการเพชรราชภัฏเพชรล้านนา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาปืนบ้านเพื่อมีกำลังอกกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงาน และก็เป็นการสืบสานองค์ความรู้จากภูมิปัญญาเพื่อชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และก็รักษาสืบสานองค์ความรู้ให้อยู่กู้สังคมล้านนาสืบไป
วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อยกย่องเชิดชู นะครับปราชญ์ท้องถิ่นที่ได้ สะสมนะครับองค์ความรู้ซึ่งเป็นองค์ ความรู้ของปราชญ์ท้องถิ่นนะครับ ในการที่จะดำรงรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้ให้กับควบคู่กับผืนแผ่นดินไทยนะครับ
ทางคณะกรรมการได้คัดสรรผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม เพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นเพชรราชภัฏเพชรล้านนา ซึ่งก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำกู้ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 เป็นต้นมา สำหรับเพชรราชภัฏเพชรล้านนาประจำปีพุทธศักราช 2557 มีตึงหมดตึงเสี่ยง 12 คน ดังต่อไปนี้ สาขาพัฒนาสังคม นางสาวปทุมสุริยา ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ นายวิเชา สุนันตา ด้านการบริหารจัดการธุรกิจชุมชน สาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม นายอนันต์สุขันธรส สาขาศิลปะการแสดง นายอุทิศมุนย่อง ด้านดนตรีพื้นบ้านล้านนา สาขาภูมิปัญญา นายศรีจืนแก้วบุญเรือง ด้านพิธีกรรมพื้นบ้านล้านนา นายทองสุขคงแก้ว ด้านศิลปะประดิษฐ์ นายวิรัตพรหมนวล ด้านดนตรีพื้นบ้านล้านนา นางจันฉาย เขตสิทธิ์ ด้านการแพทย์แผนไทยพื้นบ้านล้านนา สาขาศิลปกรรม นายธนากร ชัยจินดา ด้านจิตรกรรมสีน้ำ นายสมพล ล่าสกุล ด้านประติมากรรม สาขาสื่อสารมวลชน นายใจคำ ตุมมาแก้ว ด้านการส่งเสริมและเผยแพร่วัฒนธรรม และสาขามนุษยศาสตร์ นายทอง นิปุณะ ด้านการอนุรักษ์เผยแพร่วรรณกรรม คุณผู้ชมเจ้าในวันนี้รายการของเฮาได้รับเกียรติจากเพชรราชภัฏเพชรล้านนาประจำปี 2557 นะเจ้าเพื่อจะมาเผยถึงความรู้สึกที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเป็นเพชรเม็ดงามประดับเมืองล้านนาของเฮาแล้วยังจะมีข้อคิดดีๆฝากถึงเยาวชนคนรุ่นหลังอย่างหมู่เฮาตยขอเชิญรับชมได้เจ้า
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ กับทุกท่านนะครับ ผมก็ชื่ออุทิศมุนย่องนะครับ อยู่บ้านสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับ ก็ได้เป็นเพชรราชภัฏเพชรล้านนาประจำปีพ.ศ. 2557 นะครับ ด้านศิลปะการแสดงด้านดนตรีพื้นเมืองนะครับครับสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ เป็นอย่างมากเลยนะครับที่ได้เพชร ราชภัฏเพชรล้านนานะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะให้กับ เยาวชนนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ได้เข้ามามีนะครับ คือส่วนร่วมในการสืบสานสืบทอดวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนานะครับ อันนี้ก็ให้เอาไว้นะครับกลัวมันจะสูญหายไปนะครับเพื่อมันยังคงอยู่กับบ้านเฮานะครับ ตลอดไปนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มารับรางวัลของ มหาลัยราชภัฏดีใจครับที่มีโอกาสได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ครับผมซึ่งฝากไปถึงเยาวชนรุ่นหลังนี้ที่จะมีการสืบทอดต่อไปตั้งหน้าเนี่ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วถึงวันนี้ผมเป็นห่วงครับ เพราะว่าละอ่อนรุ่นหลังนี้ มีความอดทนที่จะมา ห้ำเฮียนในด้านงานแกะสลักงานศิลปกรรมด้านนี้ฮะซึ่งมันเป็นงานที่ต้องใช้กำลังนักก็ยังอยากจะฝากไปถึงว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ไปถึง สถาบันการศึกษาได้นำนักเรียนนักศึกษาไปทัศนะดูงานแล้วก็ถ้ามี นักเรียนนักศึกษาคนใดที่ชอบงานนี้ ก็มีโอกาสที่จะไปเรียนได้ฮะแล้วก็ ถ้าหากมีนัก สถาบันใด ที่จะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาในด้านนี้ผมยินดีที่จะมาสอนนะครับเพื่อให้มันเป็นการสืบทอดไปตั้งหน้า
ชื่อสลาธนกรชัยจินดาเพชรราชภัฏเพชรล้านนาในสาขาศิลปกรรม สีน้ำมีความยินดีนะครับดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ ผลงาน นะครับ นอกจากจะเผยแพร่สู่สาธารณชนแล้วก็เผยแพร่ทางศิลปวัฒนธรรมเพื่อละเอกละอ่อนแล้วก็ได้สืบสานทางด้านจิตรกรรมสีน้ำนะครับอยากให้ละเอกละอ่อน ได้มาสนใจทางด้านศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะ ทางสืบสานทางด้านประเพณีวัฒนธรรมของล้านนานะครับ ที่มีของดีอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือว่าอนุรักษ์ของดีๆของล้านนาเฮาได้มาหันความสำคัญนะครับ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษา แล้วก็สืบทอด
สวัสดีคุณผู้ชมนะเจ้า วันนี้ ได้ มีโอกาสที่ได้มารับรางวัลของเพชร ราชภัฏขอฝากในเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านการดูแลสุขภาพให้ละอ่อนคนรุ่นหลังนะเจ้า เพราะว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยการเจ็บป่วยเนี่ยการเจ็บป่วย ในชีวิตประจำวันเนี่ยรู้สึกคนป่วยเนี่ยนักเนาะ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาตรงนี้น่ะน้องๆทุกคนรุ่นหลังก็จะได้ดูแลตัวเองจะฝากตรงนี้ตัวเองเนาะให้น้องๆเนี่ยเข้ามาสนใจทางด้านดูแลเรื่องสมุนไพรเนาะการแพทย์พื้นบ้านอย่างฮะเรื่องการนวดเนาะการเรื่องยาเมืองอย่างนี้ก็ได้นะเจ้าเจ้า
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าคุณครูปทุมสุริยา เป็นครูทรงภูมิปัญญาพระเจ้าแผ่นดิน และก็เป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นเพชรราชภัฏเพชรลานาของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ สาขาพัฒนาสังคมด้านเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าเจ้ามีความภาคภูมิใจมากที่ตัวเองได้มีโอกาสเป็นศิษย์เก่าของสมัยนั้นเป็นวิทยาลัยครูเชียงใหม่ รุ่น 11113 เจ้าที่เมื่อปีที่แล้วได้มีโอกาสเป็นศิษย์เก่าได้รับพระพิฆเนศทองคำแต่ปีนี้ได้มีโอกาสคัดเลือกเป็นเพชรราชภัฏเพชรลานาของมหาลัยของเราข้าเจ้า ซึ่งเอาความรู้จากการเป็นครูเนี่ยฮะมาใช้ในเรื่องของการสอนเด็กเยาวชนให้เป็น บุคคลที่เขาได้เป็นคนที่มีการเป็นผู้นำของสังคมที่ดี ถ้าถามถึงในเรื่องของความรู้สึก ต้องบอกว่ามีความ ภาคภูมิใจและก็ประทับใจอย่างนักที่สุดอย่างที่โอกาสได้เป็นเพชรราชภัฏเพชรลานาข้าเจ้าบอกว่า สิ่งที่ข้าเจ้าได้ทำในเรื่องของทฤษฎีใหม่ การเกษตรนั้นเป็นเรื่องที่ บ่ใช่ล้าหลังเป็นคนที่มีเป็นบุคคลชั้นเยี่ยมแล้วก็มีเกียรติอย่างสูง อยากให้เชิญชวนว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่ มีอาชีพการเกษตร แล้วก็ทำการเกษตรอย่างที่มีความภาคภูมิใจ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ผลิตอาหารให้กับคนทั้งโลกมีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้คนทั่วโลกนี้ได้รู้ว่าเกษตรกรนั้นคือคนชั้นเยี่ยมจริงๆ แล้วก็เป็นอาชีพที่มีเกียรติข้าเจ้านี่ภาคภูมิใจมากที่เกิดมาเป็นลูกศิษย์ของมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในเฉพาะแต่ก่อนนั้นเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยครูเชียงใหม่เจ้า
ผม ชื่ออนันต์สุขันธรสนะครับ เป็นเพชรราชภัฏในด้านของ ด้านอนุรักษ์ ซึ่งเป็นสาขาการอนุรักษ์วัฒนธรรมครับ ความรู้สึกในการที่ได้รางวัลในวันนี้นะครับ เป็นสิริมงคลทั้ง หมดเลยนะครับแล้วสิริมงคลกับตัวเองกับครอบครัวนะครับทั้งหลายๆอย่างรวมถึงว่าเป็นการจุดประกาย ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมตัวนะครับ เรื่องของการที่ว่าอยากจะให้เยาวชนเนี่ยครับได้อนุรักษ์ครับได้สืบสานต่อจาก ในการที่ว่าวัฒนธรรมทุกอย่างบ่ใช่ว่าเฉพาะสาขานี้นะครับผมจะอนุรักษ์ให้ นะครับ
คุณผู้ชมเจ้าและตึงหมดตึงเสี้ยงนี้ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งจากตัวแตนเพชรน้ำหนึ่งที่ราชภัฏเจียงใหม่ได้คัดสรรให้เป็นเพชรราชภัฏเพชรล้านนาประจำปี 2557 นะเจ้าบุคคลผู้ทรงคุณค่าแล้วก็เปรียบดังป้อครูแม่ครูเป็นแบบอย่างฮื้อลูกหลานได้สืบฮีตสานฮอยบะเก่ารักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของล้านนาหมู่เฮาเอาไว้ฮื้อสืบอยู่ชั่วลูกชั่วหลานของเจ้าล้านนาต่อไปเจ้า คุณผู้ชมเจ้ามาถึงช่วงท้ายของรายการ CMRU Inbox กันแล้วเจ้าคุณผู้ชมสามารถติดตามกู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ในรายการ CMRU Inbox นะเจ้าซึ่งก็ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ VTV เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่แล้วก็ตามลิงก์ YouTube ที่ขึ้นอยู่ตามรูปนี้นะเจ้าสำหรับวันนี้ทีมงานทุกคนพร้อมกับข้าเจ้าสาวลักษณ์สามแก้วลาคุณผู้ชมไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้า